วันนี้จะมาแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทานดอกชมจันทร์สวยๆแบบนี้ค่ะ ใช้ริบบิ้นความยาว 35-38 เซน จากนั้นให้พับลงมา 10 เซน แล้วขึ้นฐาน 4 การขึ้นฐาน 4 เราจะใช้เส้นสั้นอยู่ด้านบน เส้นยาวอยู่ข้างล่าง จากนั้นสานไขว้กันทั้ง 4 เส้น ดึงให้กระชับ นำเหรียญ1 บาทมาใส่ พับเส้นสั้นทั้ง 4 เส้น เส้นสุดท้ายให้สอดเก็บเพื่อล็อกเหรียญ พลิกกลับด้าน สอดเก็บเส้นสั้นทั้ง 4 เส้นเพื่อล็อกฐาน จากนั้นพลิกกลับด้านอีกรอบหนึ่ง ริบบิ้นเส้นยาวพลิกไปด้านหลัง โค้งกลับมาด้านหน้าพลิกอีกหนึ่งรอบ แล้วสอดเข้าใต้ฐาน ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะพลิกไปด้านหลัง โค้งเข้ามา พลิกเข้าด้านใน สอดใต้ฐาน ทำไปจนครบทั้ง 4 เส้น หลังจากทำครบทั้ง4เส้นแล้วต่อไปเรามาทำกลีบด้านนอกกันนะคะ ให้ม้วนริบบิ้นมาด้านหน้าพลิก1ครั้ง แล้วสอดเข้าใต้ฐานแบบนี้ค่ะ ม้วนริบบิ้นมาด้านหน้าพลิก1ครั้งสอดเข้าใต้ฐาน ทำไปจนครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะม้วนมาด้านหน้าพลิก1รอบสอดเข้าใต้ฐาน เส้นสุดท้ายแล้วค่ะ ต่อไปให้เพื่อนๆหากรรไกรมาตัดเส้นสั้นออกค่ะตัดไปทั้ง4เส้นเลยนะคะ หลังจากนั้น ให้โค้งริบบิ้นมาด้านหน้าพลิก1รอบ สอดกลับไปใต้ฐานค่ะ ก็จะได้ริบบิ้นลักษณะปลายแหลมๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆดูอีกรอบนึงนะคะ โค้งริบบิ้นมาด้านหน้าพลิก1รอบ แล้วสอดเข้าใต้ฐาน แบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะคะ ดึงตามความต้องการของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วหากรรไกรมาตัดนะคะ แล้วก็ตกแต่งเหรียญโปรยทานค่ะ